ระวังมอเตอร์ไซค์นะโอเคหมุนซ้ายครับมองกระจกมองข้างด้านซ้ายไม่มีมอเตอร์ไซค์แซงขึ้นมานะโอเคครับมองหน้ารถด้วยเดี๋ยวเราก็ต้องชิดขวาระบัดนะครับน้องโบเนาะโอเคครับ นี่คือเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ1 มกราคม 2567 เป็นต้นไปจอดฟรี3 ชั่วโมงแรก โอเคครับ หยุดรถก่อนปุ๊บได้นะโอเคเหยียบเบรกไว้ แต่ถ้าไม่ถึงนิดนึงครับนิดนึงต้องเข้าเกียร์ P เข้าเกียร์ P เลยดีกว่า P ถ้า P แล้ว โอเค ถ้าเราเอื้อมไม่ถึงนะเราเข้าเกียร์ P เราอาจจะปลดเข็มขัดนะครับเพื่อเขย่งตัวให้ถึงนะ ครับโอเค ทำไมถึงต้องเข้าเกียร์ P คือกัน
กันไม่ให้มันไหล
ใช่เพราะบางคนเนี่ยตอนที่กำลังมาหยุดเพื่อที่จะเอามือไปแตะรับบัตรเนี่ยเข้าเกียร์ D ค้างไว้พอเข้าเกียร์ D ค้างไว้ปุ๊บ ก็เอื้อมไปพอเอื้อมไปไกลเนี่ยขาก็เลยลอยมาจากแป้นเบรกรถจะไหลไปชน อะไรอะคานกั้นนั้นได้นะต้องระวังโอเคครับ เลี้ยวขวาเลยดีครับ เข้าช่องนี้เนาะดูตามลูกศรนะครับน้องโบเขาจะให้เราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าโอเค หมุนซ้ายครับสังเกตกระจกมองข้างด้านซ้ายดูท้ายรถด้วยนะว่าจะเบียดเสาหรือเปล่ามองฝั่งตรงข้ามด้วยดีครับแล้วก็หมุนซ้าย โอเคเอากระจกฝั่งนู้นขึ้นได้ครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ขึ้น ทางขึ้นอยู่ข้างหน้า โอเคครับเป็นการวนขวาขึ้นนะครับ เวลาขึ้นนะครับก็ให้น้องโบนะ นำตัวรถ ทางด้านซ้าย ชิด ฟุตบาททางด้านซ้ายไว้นะครับชิดมุมไกลคือชิดมุมบน นะครับ มือใหม่สายตาอาจจะยังไม่ไวพอที่ต้องมองขวาซ้ายขวาซ้ายนะครูให้มองแต่ซ้ายอย่างเดียวถูกครับถูกครับน้องโบนั่นแหละให้ตัวรถเราชิดมาทาง ฟุตบาททางด้านซ้ายเลยโอเคครับ เพื่อไม่ให้ท้ายรถเราไปเบียดหัวมุมตรงนี้นะครับเพราะเราเปิด มุมกว้างแล้วนะครับ
อืม
ตีมุมกว้างตีวงกว้างมาแล้วโอเค มองข้างหน้านะให้หน้ารถทางด้านซ้ายชิดฟุตบาทฝั่งตรงข้ามดีครับถ้าชิดแล้วนะฮะท้ายรถก็จะไม่เบียดหัวมุมเมื่อสักครู่นี้เลยดีครับดีครับ โอเคดีมากดีมากนะครับ วนขวาขึ้นอีกนะวนขวาขึ้นอีก
อ๋อหนูเก่งท้องมาก
ให้ตัวรถให้ตัวรถชิดมาทางด้านซ้ายชิดตรงกรวยเนี่ยเพื่อเปิดมุมให้กว้างดีมากครับดีมาก ก็ค่อนข้างแคบนะเส้นทางขึ้นของเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะตรงนี้ ดีครับดีครับถูกต้องถูกต้อง ค่อยๆปรับแต่งพวงมาลัยนั่นอย่างนั้นถูกต้องเลย นะครับดูมุมทางด้านซ้ายเล็งมุมด้านซ้ายอย่างเดียวก่อน นะครับโอเคเอาขึ้นต่อครับขึ้นต่อขึ้นไปให้สุดเลยครับขึ้นไปให้สุด จะได้เก่งๆนะเพราะว่าเซ็นทรัลเนี้ยต้องมาแน่ๆนะครูก็เลยให้มาฝึกขับขึ้นห้างที่จะต้องมาบ่อยๆนะครับซึ่งก็ค่อนข้างแคบเลยเนาะ
โอ้ยเคยขึ้นมาตรงนี้
หมุนดีครับเอาละนี่คือขึ้นมาถึงชั้นบนสุดเลย โอเคดีครับดีครับดี โอเคเอา เมื่อกี้เราขึ้นก็ทางขวาใช่ไหม ลงก็ทางขวา นะครับโอเคให้ชิดมุมไกลไว้ให้หน้ารถทางด้านซ้ายชิดไปทางฟุตบาท เอาแล้วก็ค่อยๆหมุนพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายดีครับให้ตัวรถชิดทางด้านซ้ายไว้ เราจะลงไปข้างล่างเลยนะ เราจะต้องเลี้ยวซ้ายแล้ว เนี่ยเขาบอกเนี่ยว่าทางออกปิดถ้าตรงไปเป็นทางออกปิดเพราะนั้นเราจะต้องเลี้ยวซ้ายออก เมื่อกี้เรารับบัตรมาเราก็ต้องคืนบัตรนะครับ หยุด โอเค ระวังคน ให้คนเดินผ่านหน้ารถเราไปก่อน เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ มองขวา มองหน้าให้หน้ารถแหลมไปนิดนึงโอเคเอาหมุนซ้ายเลยครับหมุนซ้ายให้สุดเลยหมุนให้สุดให้สุดอย่าให้หน้ารถเราออกไปเยอะนะ เราเลี้ยวออกมาเนี่ยต้องอยู่เลนซ้ายเลนนี้ก่อนถูกต้องครับ ถูกต้องเลยโอเคแล้วเร่งคันเร่งแต่ถ้าเราจะออกขวาเปิดไฟเลี้ยวขวา มองขวาได้ไหมครับ ได้เนาะโอเค ออกมาอยู่เลนที่สองได้เลยครับถูกต้องครับปิดไฟเลี้ยวเลย